ชาไทยเลิฟเวอร์ต้องเจอ Swensen's เขามีเมนูไอติมชาไทยออกใหม่แบบจุกๆ มีบัตรเครดิตโลตัสก็เลยต้องขอรีวิวซะหน่อย ซีรีส์ชาไทย เมนูพรีเมียมจัดเต็ม เริ่มต้นแค่ 99 บาท ว้าว อลังการสุดๆ ชาไทยคือเข้มข้น อร่อยถึงใจ ท็อปปิ้งมาแบบแน่นๆ โห ยังมีซิกเนเจอร์ชาไทยโรตีซันเดย์เซตกินคู่กับไอติมรสชาไทย คือถูกต้องสุดๆ จิ้มน้ำจุ่มอะไรก็จุ่มน้ำจิ้มลงไปเลย อันนี้ชาไทยลาวาโทสตี้ซันเดย์โทสฉ่ำซอสชาไทย แต่บอกเลยซิกเนเจอร์ชาไทยคากิโกริ ตัวเนี้ยถึงใจที่สุด โดนใจคนต้องการความหวานอย่างพวกเรา มาเติมความหวานกับชาไทย จบได้ด้วยบัตรเครดิตโลตัสจ่ายกับหมวดไดนิ่งง่ายๆ แถมยังมีโปรอื่นๆสำหรับสายกินอีกเพียบมาจัดกันเลย
Lotus Money Plus Plus ความสุขทุกความคุ้มค่า